พัฒน์ครับแล้วทำไมคนธรรมดาถึงกู้ธนาคารเพื่อผ่อนที่ดินยากจังพี่ทำไมต้องเป็นนักธุรกิจอย่างเดียว
คือที่ดินน่ะมันก็เป็นผืนไม่มีอะไรเลยอยู่บนนั้นถูกไหมมันเสี่ยงวันนี้ที่ดินปล่อยเช่าราคาถูกมากเลยนะบางที่ที่เป็นนาไร่หนึ่งรู้ป่ะปีนึงจะได้เงินประมาณสัก ห้าพัน แต่วันนี้ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่บนนั้นเช่นบ้านอ่ะบ้านได้ราคากว่าปะได้เป็นเดือนเดือนละ สามพัน ก็ยังทำได้ถูกไหมคะแต่ธนาคารอ่ะเขามองว่าพอมันมีสิ่งปลูกสร้างอ่ะมันขายต่อได้ง่ายกว่าเพราะคนมีวัตถุประสงค์การใช้ที่ดินเนี่ยคือฉันจะอยากอยู่บ้านหลังนี้ฉันก็เลยซื้อที่แปลงนี้พร้อมบ้านหลังนี้กับการที่ธนาคารมีที่เยอะแยะเลยแต่คนแบบไม่รู้จะเอาที่ไปทำอะไรเออก็ไม่ซื้อสุดท้ายก็ติดมือธนาคารอีกธนาคารก็เลยไม่ชอบปล่อยกู้ที่ดินเปล่าเพราะมันขายยากกว่าแบบมีบ้าน
ถ้าอยากจะกู้ซื้อที่ดินธนาคารควรแบบเสริมแปลนบ้านเพิ่มไปด้วยใช่ไหมครับ
อ่าจริงๆถูกต้องถ้าเราอยากจะซื้อที่แล้วเราอยากจะสร้างบ้านเองทำพร้อมกันเลยวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่าที่ดินอะราคาประเมินสมมุติว่าตารางวาละหมื่นเราจะซื้อที่ดินหนึ่งล้านบาทแต่วันนี้เราจะกู้เพื่อสั่งสร้างพร้อมบ้านแล้วธนาคารจะให้ราคาเราเท่าไหร่ธนาคารเขาจะดูสองมุมมุมที่หนึ่งคือราคาประเมิน หนึ่งหมื่น บาทรัฐบาลใช่ไหมแล้วเขาก็จะดูรอบๆถ้ารอบๆเนี่ยประเมินถึง สองหมื่น บางทีธนาคารอาจจะให้เรทที่มันประมาณครึ่งหนึ่งของ สองหมื่น ก็ได้เช่นกันหรือหรืออาจจะให้ไม่ถึงอ่ะอาจจะให้สักประเมินสัก หมื่นห้าพัน ละกันกลางๆเราอาจจะได้ครึ่งหนึ่งของ หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องเติมเงินอีกประมาณ สามพัน มุมมองก็จะประมาณนี้ค่ะ